หมึกไม่ได้ไปเจอมาม่า อยู่ในทะเลเดี๋ยวแวบไปตักหน่อยเห็นแดงๆอยู่ตะกี้ ไหนไหนไหนอยู่ไหน โอ้นู่นแดงแดงอยู่นู่นตรงไป ตรงไปตรงไปโอ้เจออะไรเจออะไร เดี๋ยวมาต้มเดี๋ยวมาต้มเดี๋ยวมาต้มเป็นแดงแดงไม่รู้ว่าเป็นอะไร คอยลุ้นกันนะครับคอยลุ้นกัน ว่ามันเป็นอะไรสีแดงแดงปลาหมึกหรือว่าอะไร หมึกยักษ์หรือ หรือว่าปลาหมึกอยู่ในซอง ขวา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  ตักแล้วครับตักแล้วตักแล้ว ตักแล้วเป็นอะไรเป็นอะไรอุ้ยอุ้ย โอ้โหตักแล้วครับตักแล้วครับตักแล้วครับตักแล้ว โอ้โหเป็นมาม่านะครับเป็นมาม่ายาย่า โอ้โหได้เอามาต้มโอ้มาม่ามาต้มนะครับเอเตเออเดี๋ยวไปดูดิ เป็นโซดานะครับเดี๋ยวจะต้มนะครับเป็นโซดา ต้ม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  มาต้มมาม่านะครับสิต้มมาม่าดีกว่า ปลาหมึกก็ไม่ ไม่มีเรามาต้มมาม่ากินกันดีกว่านี่ครับสินี่เปิดขวาโอ้เปิดปิด ด้านนี้นะครับ <laughs> เปิด มีดปั๊ม ปั๊บ อ่า ไปเช็คเดี๋ยวไปเช็คก่อน
เฮ้ยเราปันนั้นเนี่ยกูเนี่ย ปันนั้น ก็กูยกกำลังเนี่ยปันนั้น ไม่ติดที่ต่อก็ต้องไปอังมือ
ก่อนกินมาม่าก่อน ได้น้องจำโบ้น้องได้ไหมจำได้นี่ ได้น้อง อืม ลูกติดไม้ดิติดแล้ว ติดแล้วติดแล้ว นี่มาม่าที่ในทะเลตะกี้นะครับในทะเล ต้มมาม่าก่อน ผม อืม
ว่าจะตัวกันได้นี่ไม่ต้องอ่อนนวล ไม่ว่าได้
อ่านก่อนนะครับเพราะว่าปลาหมึก ไม่กินกันเลยครับวันนี้ปลาหมึกโอ้โห จะเอาปลาหมึกมาใจมาม่าก็เป่าวันนี้ จะเอาวายมาใจแต่ไม่ได้ใจเลยนะครับไม่ได้ดึงปลาหมึกเลยนะครับโอ้โห แต่ตัวเดี๋ยวเรามามาทานพร้อมกันนะครับ นี่ต้มมาม่านะครับ เอฟ ซี อืม ดึงดึงกันอยู่ยังไม่ได้เลยแต่ว่าโอ้โหไม่ได้เลย อืมวันนี้เป็นวันอะไรนะครับวันนี้ โอ้โห ร้อน อืมอืมมาม่านะครับ เอฟ ซี โอ้โหน้ำกำลัง พลิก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 ลำเดือดเลยนะครับ เอฟ ซี อืมได้แรงอกได้แรงอก เดี๋ยว อืม มาม่ากลางทะเลนะครับวันนี้ เดี๋ยวมาทานมาม่ากลางทะเลพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวปิดขวาก่อนสักหน่อยหนึ่งเดี๋ยวให้น้ำเดือดก่อนนะครับ นี่เบ็ดก็กำลังตกอยู่ครับตกปลาหมึกอยู่ครับทีมงานก็ กำลังดึงอยู่นะครับแต่ยังไม่ได้กันเลยได้ตัวเดียวสิ แต่บ้านก็บางคนก็กำลังตกกันอยู่นะครับ ไม่กลับทันทีนะครับ เอฟ ซี ไม่กลับทันที อยู่เลยครับสี่ห้าชั่วโมงครับท่านผู้ชมสี่ห้าชั่วโมงแล้ว นะครับดีได้ปลาแก๊สมาปลาถังแก๊สมานะครับท่านผู้ชม ปลาถังแก๊สมามาต้มมาม่า น้ำร้อนก็มีครบนะครับนี่กาน้ำร้อนมีพร้อมนะครับ เดี๋ยวมาทานมาม่าพร้อมกันนะครับ โอเคแล้วนะครับเสียบแล้ว วุด อ่ะเดี๋ยวไปเลยเดี๋ยวตักก่อนปิดเลยเนาะ ปิดเลยปึ๊บปิดแก๊ส อืม ตักมาม่านะครับ ป้า นี่นี่นี่ร่นร่น อย่าอย่าเอาเลยจะกินไม่หมด หมากนั่น เอาเอานั่น เดี๋ยวเรากินก่อนเนาะ เดี๋ยวมันกินได้กินไหน ไปยังเลยโอ้ร้อนจังแล้วโอ้นี่ทานมาม่าอยู่ดึงปลาหมึกแล้วนะครับอืม ทานก่อนเดี๋ยวว่า เตี้ยงเลยครับปักเตี้ยงทานข้าวก่อนนะครับ ทานข้าวทานมาม่าปลาหมึกยังไม่ได้กันเลยครับได้ตัวสองตัวเองครับ อืมวันนี้ไม่รู้วันอะไรแต่ว่าวันอังรู้รู้ว่าวันอังคารนะครับ